เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กับผมนายสุภัทรยานเทียนธีรสมบัติ ผู้รับผิดชอบโครงการ หมู่บ้านผ้าทอมือจากลายบ้องไฟ ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ปีนี้ก็ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วนะครับสำหรับความเป็นมาของโครงการนะครับ หมู่บ้านเตาไหตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าขิดจนเป็นชื่อเสียงของจังหวัดยโสธรในเรื่องของ การสร้างหมอนขวานผ้าขิดนะครับ ซึ่งแหล่งผลิตจริงๆเนี่ยนะครับอยู่ที่ บ้านศรีฐานนะครับ ตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร แต่การนำวัตถุตั้งต้นนะครับ เพื่อมาใช้สำหรับการผลิตหมอนขวานผ้าขิดนั้นนะครับ มาจากหมู่บ้านเตาไห แต่หลังจากที่หมู่บ้านศรีฐานนะครับ มีการใช้ผ้าจากโรงงานมาแทนผ้าที่ชาวบ้านทอนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับ เกิดการตกงานนะครับ หลายครอบครัวก็ได้อพยพไปทำงานที่กรุงเทพมหานครและก็เมืองหลวงนะครับ เมืองใหญ่ สิ่งเหล่านี้เองนะครับจึงทำให้ ภูมิปัญญาในเรื่องของการทำผ้าขิดเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นได้ ผู้รับผิดชอบโครงการเองนะครับ จึงเห็นความสำคัญจุดนี้นะครับเพื่อที่จะสืบสานต่อซึ่งภูมิปัญญาดังกล่าวนะครับ จึงได้ทำโครงการ หมู่บ้านผ้าทอมือจากลายบ้องไฟ ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ ขึ้นในครั้งนี้ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เพื่อพัฒนาลายผ้าและยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือของชุมชนบ้านเตาไหตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร สอง เพื่อส่งเสริมมูลค่าสินค้า ผ้าทอมือด้วยนวัตกรรมการฟอกย้อมผลิตภัณฑ์ด้วยสีธรรมชาติ หรือกระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สาม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและก็เป็นการเสริมสร้างชุมชนสู่ความเข้มแข็ง ระดับของความสำเร็จของการดำเนินงานในปีที่หนึ่งนะครับ เรามีความสำเร็จอยู่สี่ด้านด้วยกัน หนึ่ง จำนวนเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดจำนวนเก้าเทคโนโลยี สอง ระดับเฉดสีของการทดลองการย้อมผ้าจำนวนหกเฉดสี สาม ลายผ้าจำนวนห้าลาย หก ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นคือผ้าคลุมไหล่สีธรรมชาติ ระดับความสำเร็จในปีที่สองนะครับที่เรามีการดำเนินการมาโดยต่อเนื่อง นะครับ ก็คือ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมจากในปีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการรณรงค์การปลูกคามสำหรับการย้อมผ้านะครับ แล้วก็มีการอบรม เยาวชนเพื่อการเรียนรู้กระบวนการฟอกย้อม อันเป็นการสร้างนะครับความตระหนักรู้ให้กับเยาวชนสำหรับการใช้นะครับวัตถุดิบจากธรรมชาติ วัตถุดิบจากชุมชนนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ และก็ ผลกระทบที่จะก่อให้เกิด ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมครับ สำหรับแผนการดำเนินงานโครงการในปีที่สามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับก็มีทั้งสิ้นหกกิจกรรมด้วยกันนะครับกิจกรรมที่หนึ่งก็จะเป็นการทดลองการฟอกย้อมเพื่อเพิ่มเฉดสีให้มีความหลากหลายนะครับแล้วเราก็จะมีการทดลองในเรื่องของการปรับโครงสร้างของผ้านะครับให้ผ้าเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการคืนรูปแล้วก็มีความความนิ่มด้วยนะครับกิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็นกระบวนการทอผ้าตามแบบนะครับที่เราได้ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่เรามีการทดลองเฉดสีการทดลอง การปรับโครงสร้างของผ้านะครับ กิจกรรมที่สามก็จะเป็นการสัมมนาการอบรมนะครับเกี่ยวกับการให้ความรู้การวางแผนการตลาดนะครับกิจกรรมที่สี่ก็จะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับการต่อยอดผลิตภัณฑ์การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจนะครับ กิจกรรมที่ห้านะครับก็จะเป็นการแสดงสินค้านะครับหลังจากที่เราผลิตนะครับสินค้าในรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆได้นะครับเราก็จะนำไปแสดงสินค้านะครับตาม ศูนย์แสดงสินค้าต่างๆของจังหวัดยโสธรนะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่หกก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลและก็วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนคือหลังจากที่เราดำเนินโครงการทั้งสิ้นนะครับตลอดระยะเวลาสามปีเนี่ยนะครับเรา มีระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนะครับอยู่ในระดับใดนะครับเพื่อเป็นการสรุปโครงการต่อไปครับ